ตัวนี้นะคะจะเป็นปะเก็นฝาสูบของ Toyota 3K นะคะ ก็เขาจะมีข้อแตกต่างจาก 4K นะคะ 4K จะไม่มีรูตรงนี้นะคะ ก็ส่วนจุดอื่นๆแล้วก็นำมาเทียบดูได้นะคะ 4K รีวิวไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน 3K ลูกสูบไม่แน่ใจเท่ากันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววัดดูนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ วัดลักษณะแบบนี้ 76 มิลนะคะ